คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาไม่เหมาะสม วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม
มาติดตามโปรแกรมฟุตบอลคืนนี้นะครับทุกคนวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับ17 กันยายน 2564 คืนนี้ฟุตบอลกลับมาแข่งขันนะครับจะเป็นฟุตบอลโปรแกรมลีกนะ มีให้ได้เลือกลุ้นเลือกติดตามกันเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะใครที่เป็นคอบอลอังกฤษนะคืนนี้มีเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ1คู่นะครับทุกคนจะคิกออฟตอนตี 2นิวคาสเซิลเจอกับลีดยูไนเต็ดเดี๋ยวจะมาว่ากันสำหรับคู่นี้เพราะว่าผมจ้องไว้ละจะเป็นทีเด็ดบวก10ให้กับทุกคนด้วยแต่ว่าในรายการอื่นๆนะครับก็ยังมีกันโชเซเลียอิตาลีซาซูโอโรเจอกับโตริโนนะครับแล้วก็มีลาลิกาสเปนเซลตาบิโกเจอกับกาดิส บุนเดสลิกาเยอรมันเฮร์ธาเบอร์ลินเจอกับกอยเทอร์เฟิร์ตมีอีก1คู่นะครับเช่นเดียวกับลีกฝรั่งเศสนะครับสตาร์บุกเจอกับเม็ดเพราะนั้น5ลีกใหญ่ของยุโรปเนี่ย เรียกว่าอยู่กันครบนะครับแล้วก็ติ่ง ลีกละคู่นะฮะเอาเป็นว่าเป็นน้ำจิ้มก่อนที่จะไปลุยในช่วงเสาร์แล้วก็อาทิตย์แบบเต็มๆนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับลีกเล็กๆลีกรองๆเนี่ยบุนเดสลีกา2เยอรมันก็มีนะครับชาเก้เนิร์นแบกอะไรแบบเนี้ยนะที่มันเป็นชื่อทีมที่คุ้นชื่อคุ้นหูแฟนบอลชาวไทยก็ลงทำการแข่งขันนะครับเช่นเดียวกับฟุตบอลลีกสูงสุดของฮอลแลนด์นะครับเอเรดิวิซีลีกนะครับ คืนนี้จะมีสปาร์ตารอตเทอร์ดัมเจอกับ ไนเมเกนนะก็ เลือกได้นะครับเอาบอกกับโอเดนเซ่ของเดนมาร์กซูเปอร์ลีกก็มีทำการแข่งขันด้วยนะคืนนี้เจอกันด้วยตอนเที่ยงคืนนะครับแล้วก็นี่ครับตามตารางตามโปรแกรมนะฟุตบอลเยอะมากครับทุกคนนะฟุตบอลเยอะมากบอกแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเลือกนะเลือกดีๆนะเลือกตัวที่ชอบเลือกตัวที่คิดว่าจะใช่แล้วลุ้นแล้วเชียร์กันนะครับเนี่ยอันนี้ก็มาเช็คเรื่องของโปรแกรมนะให้ทุกคนได้ติดตามกันฮะ rate ที่เปิดออกมานะทั้งอัตราการต่อรองนะ rate การจ่ายเพื่อนๆสามารถคลิกแล้วก็เช็คได้ก่อนที่จะวางเดิมพันชอบไม่ชอบยังไงลองเลือกลองพิจารณาดูนะครับฟุตบอลเยอะครับแล้วก็ฟุตบอลไทยฟุตบอลไทยมีคู่หนึ่งด้วย Friday Night นะฮะจริงๆไม่คืนนะเพราะว่าเตะตอน6โมงนะครับสมุทรปราการเจอกับแบงคอกยูไนเต็ด แบงคอกบุกไปต่อครึ่งลูกน่าสนใจเหมือนกันนะครับฟุตบอลไทยก็เปิดนะครับทีนี้ กลับมาดูนะครับคู่ทีเด็ดบวก10ที่ผมบอกว่าเดี๋ยวจะเลือกให้เป็น เขาเรียกว่าของหวานให้กับทุกคนแล้วกันนะไปพิจารณานะฮะแล้วก็ไป เลือกกันได้ว่าจะตามนะหรือว่าจะสวนนะหรือว่าเห็นด้วยเห็นต่างได้หมดเลยนะครับไม่ติดกันไม่ว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆมาลุยดูกันเลยครับถ้าอยากจะลุ้นอยากจะเชียร์ฟุตบอลแบบนี้เพื่อนๆแอดไลน์เข้ามานะ ID Line ผมทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วนะครับแอดไลน์เข้ามาแล้วก็ลองลุ้นลองเชียร์ตัวที่คุณชอบได้เลยมาดูเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคืนนี้คิกออฟตี 2นะครับ เนี่ยฮะนิวคาสเซิลเจอกับลีดยูไนเต็ดนี่ครับตี 2เลยนะครับเล่นที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับ แฮนดิแคปเปิดออกมาเนี่ยผมสนใจตรงนี้ครับทุกคนเป็นลีดนะครับที่บุกมาเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับก็คือบุกมาต่อปอ นะฮะเสมอควบครึ่งแล้วจ่ายอยู่ที่ 0.99 นะครับ ลีดบุกมาเหนือกว่าน่าสนใจมากนะครับแล้วก็อีกหนึ่ง rate เนี่ยก็ยังเป็นลีดที่บังคับชนะเลยอะ ครึ่งลูกอะจ่ายเต็มด้วยนี่ครับจ่ายเต็มด้วยนะฮะแล้วก็อีกหนึ่ง rate ก็คือ rate เสมอนะครับราคาเสมออันเนี้ยถ้าเชียร์นิวคาสเซิลน่ะจ่ายเต็มนะครับแต่ถ้าเชียร์ลีดจ่ายอยู่ที่ 0.69 มันน่าสนใจนะครับว่าทำไมนิวคาสเซิลเล่นในบ้านแล้วลีดบุกมาต่อ เห็นไหมครับลีดบุกเขาให้ลีดบุกมาเหนือกว่าเล็กน้อยเหนือกว่านิดๆนะครับแล้วไหลไปถึงแบบเหนือกว่าบังคับชนะด้วย น่าสนใจนะครับส่วนตรงนี้เป็นสกอร์สูงต่ำครับทุกคน เต็มเวลานะครับก็จะมี2ลูกครึ่งควบ3นี่เปิดมาเป็นทางเลือกแล้วก็อีกหนึ่ง rate ก็คือ3ลูกอันนี้ก็ลองไปพิจารณาดูนะว่าเฮ้ยคู่นี้มันเจอกันเป็นยังไงแล้วมันจะมีโอกาสสกอร์สูงไหม แล้วก็ตรงนี้ครับเชียร์นิวคาสเซิลชนะจ่ายอยู่ที่ 2.88 เชียร์ลีดจ่ายอยู่ที่ 2.29 แล้วก็มุมเสมอนะครับ จ่ายอยู่ที่ 3.50 ถ้าเชียร์ ตรงนี้นะครับก็คือ90นาที ลีดอาจจะดูดีกว่าเล็กน้อยเพราะว่า rate จ่ายน้อยกว่าใช่ไหมครับก็เท่ากับว่าเขามองว่าลีดมีโอกาสมากกว่าอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่เยอะนิดเดียว แล้วก็ตรงนี้สกอร์เลขคี่เลขคู่นะครับเปิดออกมาเป็นทางเลือกครับทุกคนด้วยนะเพราะฉะนั้นก็พิจารณากันดูเลือกดูว่าจะเล่นหรือไม่เล่น ส่วนครึ่งแรกนะครับทุกคนครึ่งแรกมีเปิดออกมา2 rate ด้วยกันก็คือ rate เสมอเลยนะครับใครชนะก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะเชียร์แล้วก็อีกหนึ่ง rate ก็คือลีดที่ต่อปอเสมอควบครึ่งนะครับ rate จ่ายเต็ม นะครับนี่คือ rate ในครึ่งแรกนะครับทุกคนแล้วก็สกอร์สูงต่ำครึ่งแรกนะครับก็มี over ไปที่ลูก1ลูกควบ1ลูกครึ่งและก็1ลูกนี่ครับเป็นทางเลือกให้กับทุกคนได้เลือกลุ้นกันนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นเชียร์นิวคาสเซิลชนะนะครึ่งแรก 3.55 เชียร์ลีด 2.81 แล้วก็คิดว่าครึ่งแรกไม่น่าจะมีฝ่ายชนะก็ จ่ายอยู่ที่ 2.15 นะครับนี่คือทางเลือกนะครับ แฮนดิแคป rate การจ่ายที่เปิดให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับสำหรับเกมของนิวคาสเซิลกับลีดนะครับทีนี้ครับทุกคนมาดูผลงานกันหน่อยว่าทำไมเขาถึงมองว่าลีดเนี่ยเหนือกว่านะครับทั้งๆที่ออกมาเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ย ผลงานของนิวคาสเซิลบัดซบมากครับทุกคนฮะเกมหลังสุดทุกรายการนะครับไม่ชนะเลยครับทุกคนดูดิ ไม่ชนะเลยนะฮะโอ้ในลีกครับก็แพ้ให้กับเบอร์ลี่ด้วยนะครับแพ้จุดโทษตกรอบนะฮะแล้วก็ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยโอ้โหแพ้เวสต์แฮมนะครับแพ้แอสตันวิลล่านะครับ มาเสมอเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็นัดล่าสุดก็แพ้ให้กับแมนยูไนเต็ดด้วยนะครับในขณะที่ลีดเนี่ยเอาจริงๆก็ผลงานก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ เพราะว่าเปิดฤดูกาลก็แพ้กับแมนยูไนเต็ดใช่ไหมแล้วก็เสมอเอเวอร์ตันแล้วก็มาชนะ ในลีกคัพ นะครับ ส่วนในลีกก็ยังไม่ชนะใครนะฮะมีเสมอให้เบิร์นลี่แล้วก็ล่าสุดเนี่ยแพ้คาบ้านให้กับลิเวอร์พูล นะครับก็อาจจะไม่ได้ดูดีกว่านิวคาสเซิลเท่าไหร่นะฮะแล้วก็สถานการณ์เนี่ยผ่านไป4เกมทั้ง2ฝั่งนะครับลีดอยู่อันดับ17เนี่ย มี2แต้มเองนะครับส่วนนิวคาสเซิลมีแต้มเดียวนะจาก4เกมนะครับผลงานไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับทีนี้ผมมาดู head to head การเจอกันหน่อยแล้วกันนะเผื่อใช้ประกอบในการดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคู่นี้เจอกันเนี่ยยิงกันเยอะเหมือนกันนะล่าสุดเนี่ยในฤดูกาลที่แล้วใช่ไหมลีดบุกชนะนิวคาสเซิลได้ 2-1 แล้วก็ ในบ้านของลีดเนี่ยชนะนิวคาสเซิล 5-2 แสดงว่าปีที่แล้วนี่คือ one way เลยนะหมายถึงว่าไปกลับเลยไม่ใช่ one way ไปกลับเลยนะครับก็คือลีดเก็บเรียบทั้ง2เกมนะครับแล้วก็ยิงกันเยอะด้วยนะฮะเพราะนั้นนี่ก็โอ้ก็ถือว่าเป็น choice ที่น่าสนใจนะทุกคนเพราะฉะนั้นดูได้นะตรงนี้นะครับซึ่งสำหรับมุมผมนะอันนี้มันคือต้นฤดูกาลต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ เราดูที่คู่นี้นะ มันคือช่วงต้นฤดูกาลครับทุกคนแล้ว ลีดผลงานก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับแล้วเกมรับอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าจะแข็งแกร่งกว่านิวคาสเซิลเพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังมองว่านิวคาสเซิลดีพอที่ จะไม่แพ้ในเกมนี้อย่างน้อยๆยื้อเสมอกับลีดได้ครับเล่นในบ้านมีเสียงเชียร์ผมว่าน่าจะเอาอยู่นะครับในการต่อสู้กับลีดเพราะฉะนั้นทีเด็ดบวก10ของผมให้เลือกเชียร์ไปที่สาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ และอย่าลืมนะครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ